คิดไปคิดมาพาอุราไว้ว่าน เกิดเป็นผัวหรือคนรับใช้น้อครับพี่น้อง เมียสั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอย่างเดียวบ่มีทางโต้ตอบได้เลย คันเราเถียงก็ว่าเราเถียง เอ้า บัดนี้แล้วแล้วมากินบัดนี้
โอ้ยแห้ง <coughs> โอ้ย คือหอมมีหุยแต่ปลาแดก อืม ปลาแดกแหม คุยกับบักม่วง อืม สมกับอยากกระโดดแล้วน้ำลายไหล อืม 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 อย่าอยากมันแม่ม่านเถาะ อืม หอมหินหินอยู่ ปลาแดกนะ อืม อืม มันมีหน่อย มันมีหน่อยแหนนะ อืม ได้การขนาด บอกว่าได้พี่น้องมันบ่ต่อเนื่อง อืม บ่ได้กินโดนจ้า อืม ความรู้สึกได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอืม เจ้าบ่ต้องอยากนำคักหลายเถาะ มันมีน้อย กลับไทยยังไปกินเด้อเฒ่าเด้อ อืม อืม พอซะก่อนมันสิเบิด ห่อไว้แต่กินจักเดือนมั้ง มันมีน้อย หือผัวก็น้ำลายแตกอยู่บักพากอยู่ ไปก่อนพี่น้อง ผัวอยากนำ สวัสดีค่ะ